สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ LANNA จะฝึกอ่านภาษาไทยอีกครั้งนะคะ แล้วก็เรื่องของวันนี้ชื่อ เสียงกระซิบจากหนังสือเก่า หรือว่า The Whisper from the Old Book แนวคิดก็คือการค้นพบความรู้ที่ถูกลืม เรื่องย่อก็คือ น้องมิ้นได้รับหนังสือเก่าเล่มหนึ่งที่เต็มไปด้วยฝุ่น แต่เธอไม่ได้สนใจเพราะเนื้อหาล้าสมัย ล้าสมัยแปลว่าอะไรเหรอคะ ไม่แน่ใจ วันหนึ่งขณะที่เธอปัดฝุ่นเธอได้ยินเสียงกระซิบเบาๆจากหน้ากระดาษ เธอคิดว่าตัวเองหูแว่ว หูแว่วใช่ไหมคะ แต่เมื่อเธอตั้งใจฟังดีๆ เธอก็เข้าใจว่าเสียงกระซิบนั้นคือข้อความเตือนใจที่คนสมัยก่อนเขียนไว้ตามขอบหน้ากระดาษ เสียงกระซิบเหล่านี้เต็มไปด้วยภูมิปัญญาและข้อคิดที่ทันสมัยกว่าหนังสือใหม่ๆ ที่เธออ่านเสียอีก น้องมิ้นจึงเริ่มเคารพหนังสือเก่าและตระหนักว่าความรู้ที่แท้จริงไม่ได้ล้าสมัยแต่ถูกซ่อนอยู่ในที่ที่เราไม่ได้คาดหวัง ว้าว โอเคนะคะทุกคน ข้อคิดก็คือ ความรู้ที่แท้จริงไม่เคยล้าสมัย จงเปิดใจรับฟังภูมิปัญญาจากแหล่งที่เราเคยมองข้าม <laughs> ก็จริงใช่ไหมคะทุกคน คือ บางทีรู้สึกว่าหนังสือเก่าจะมีแบบ มันจะรู้สึกว่าน่าสนใจเป็นพิเศษ เพราะว่ามันจะ <laughs> คือแบบว่ามันจะแล้วแต่หนังสือ แต่ว่าบางทีมันจะดูแบบว่าดีกว่าหนังสือสมัยนี้อีก แบบถ้าเขาจะใช้กระดาษยี่ห้ออื่นหรือว่าอะไรก็ได้ก็แล้วแต่ คือ <laughs> โอเคนะคะทุกคน <laughs> ขอบคุณที่ดูนะคะ แล้วก็ถ้าชอบดูก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะว่าคิดยังไงบ้างกับเรื่องนี้ แล้วก็ขอบคุณที่ดูนะคะ ถ้ามีใครดูก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ